สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอีกเช่นเคยค่ะ เนื่องในวันที่ 30 มกราคม 2567 ค่ะ ลิลลี่ก็ได้หนังสือเชิญไปประชุมที่โรงเรียนเนาะค่ะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนสิได้จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาเนาะค่ะ คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าโนนศรี เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ทางโรงเรียนเพิ่นก็ได้เชิญหลายๆ ท่านเข้าร่วมประชุมนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่านะคะ เป็นตัวแทนศิษย์เก่าในมื้อนี้ ไปประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เพิ่นว่าค่ะ ในมื้อนี้เนาะค่ะ ลิลลี่ก็ได้เก็บเอาที่ได้ไปร่วมประชุมในมื้อนี้มาเป็นบางส่วนค่ะ เพื่อความให้ศิษย์เก่าเฮาหรือว่าพี่น้องป้องปายเฮาได้รับรู้รับทราบไปโดยส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็ตามมาเบิ่งมาชมมาฟังนำกันได้ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
ผ้าป่านะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างทำรั้วเนาะ รั้วโรงเรียนนะครับ ก็หลายปีนะครับที่บ่ได้จัดนะครับ ก็ด้วยนะครับ ทาง ผอ. ก็มาอยู่โรงเรียนโนนศรีหลายปีนะครับ ปีนี้เพิ่นก็จะเกษียณเนาะ
ปีหน้า
ปีหน้าจะเกษียณแล้วนะครับ ฉะนั้นเพิ่นก็เห็นความสำคัญนะครับ โรงเรียนโนนศรีนะครับ ก็มีแนวความคิดนะครับ เพื่อจะส่งท้ายนะครับ ก่อนจะเกษียณอายุราชการนะครับ ฉะนั้นเพิ่นก็มีกำหนดการจัดงานผ้าป่านะครับ ขึ้นนะครับ ในวันที่ 28 มีนานะครับ 2567 นะครับ ฉะนั้นในมื้อนี้นะครับ ก็ขอความเข้าใจนะครับ กับทุกคนที่เป็นสะพานบุญนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ก็กำหนดการต่างๆ นะครับ ผมก็จะให้ทาง ผอ. นะครับ ได้นำเรียนนะครับ ให้กับ
รู้ใจเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าคือน้อย
เรียนเชิญครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ฟ้านรินทร์ แข็งแรงนะคะ ที่มากล่าวเปิดการประชุมให้ค่ะ วันนี้เลยนะคะ ในนามของคณะครู และก็นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณประธานรุ่นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านโนนศรี ทุกท่านนะคะที่นั่งอยู่ในที่นี้ วันนี้คุณครูเองก็ตื่นเต้นเนาะ เคยจะเห็นแบบธรรมดาผ่านหน้าผ่านตากัน แต่ว่าไม่เคยมาเจอกันในรูปแบบของพิธีการแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณครูเองก็ ผู้ใหญ่บ้านขออันนี้นะคะ ตั้งไมค์เนี่ย ก็อยู่โรงเรียนบ้านโนนศรีมาตั้งแต่ปี 50 ณ ถึงเวลานี้ก็คือ 16 ปี จะ 17 ปีแล้ว 17 ปีเนาะ คือก็วันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะผู้ใหญ่บ้าน วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้พบปะกับ ประธานรุ่นของโรงเรียนบ้านโนนศรี ได้เห็นหน้าตาศิษย์เก่า ก่อนหน้านี้ก็คือ ไม่รู้ว่าเป็นศิษย์เก่าด้วยซ้ำ คิดว่าเป็นศิษย์เก่าส้มป่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคน แต่วันนี้ดีใจนะคะ เป็นนิมิตหมายอันดี ซึ่งก็ ผอ.บอลมาอยู่ที่นี่ปี 50 ก็ได้มาทำผ้าป่าแล้วสองครั้ง คือปี 51 นะคะ ปี 51 ก็ทำผ้าป่าครั้งแรก ตอนมานี่รั้วข้างหน้าโรงเรียนนี่ยังไม่เสร็จ ก็ได้มาทำ ตอนนั้นผ้าป่านี่เรามีเจ้าภาพ เรามีเจ้าภาพจากที่อื่น คือเพื่อนร่วมรุ่นวิทยาลัยครูจันทร์เกษม เขาก็มาช่วย แล้วก็ผ้าป่าสามัคคี ชาวบ้านเราในชุมชนก็ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนั้นก็ได้เงิน ดิฉันจำได้ว่า 130,000 ก็เอามาทำรั้ว ข้างหน้าจนเสร็จ แต่ทีนี้รั้วด้านทิศตะวันออกเนี่ย เงินมันไม่พอ ก็เลยได้ซื้อเสาปูน แล้วก็ลวดหนามมาทำ ซึ่งก็อยู่มากับโรงเรียนเราตั้งแต่ปีที่ดิฉันมาอยู่นั่นแหละค่ะ 51 จนถึงปีนี้มันก็ชำรุดทรุดโทรม แล้ว ทีนี้ผ้าป่าครั้งที่สองก็คือปี 52 ติดต่อกันเลย 2 ปีแรกที่มาอยู่ก็ทำผ้าป่าครั้งที่สองอีก ตอนนั้นก็มีเจ้าภาพ เจ้าภาพมาจากท่าน ชุมพล ปั้นดี ท่านเป็น ผอ. การบินไทยภาคพื้นดิน การบินไทยภาคพื้นดินท่านก็มาพร้อมคณะของท่าน แล้วก็มีชาวบ้านเรามาร่วมด้วยช่วยกัน ตอนปีที่สองนี่ได้ 160,000 ได้ 160,000 ก็เอามาต่อเติมอาคารหลังแรก อาคารอนุบาลนะข้างล่างอ่ะ สามห้องนี่ก็คือเงินผ้าป่าตรงนี้ แล้วก็นี่เวทีเนี่ยค่ะ เวทีตัวนี้ด้วย แล้วก็ ทำอะไรหลายอย่าง พวกแท่นพระ พวกอะไร เสาธงอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนก็อยู่ข้างล่าง ก็มาถมดินมายกขึ้น มาทำใหม่หมดเลยตอนนั้น นะคะ ก็เป็นช่วงประจวบกับ อบจ. ตอนนั้นเพื่อนดิฉันเป็นนายก อบจ. คือคุณวิริยะ ทองผา แล้วก็แฟนเขาคือคุณมาลัยลักษณ์ ทองผานี่เป็นเพื่อนกัน เขาก็เอางบประมาณมาถมดินให้ เชิญท่าน สท. ค่ะ เชิญค่ะ เชิญนั่งข้างหน้าข้างผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ พูดตาเสยกับกำลังปั่นจักรยานมา ก็เลยมาทำให้โรงเรียนเราก็เลยแบบว่า จากที่แบบว่าเอียงๆ ถนนด้านนั้นก็มาเป็นสามารถที่จะเตะฟุตบอลได้ ประจวบกับตอนนั้นมีกำลังใจมากเลย เพราะว่าท่านนายกสมัยก่อนเป็น อบต. เนาะ นายก อบต. สมัยนั้นท่านสมหมายแข็งแรง แล้วก็รองทวนทอง ซึ่งท่านรองทวนทองนี่บรรพบุรุษท่านเนี่ยคุณตาท่านก็เป็นคนบริจาคที่ดินให้กับทางโรงเรียนเรา ก็เห็นความสำคัญของการศึกษาเต็มที่เลย ในยุคนั้นมาทำถนนให้ จากถนนที่แบบว่าหน้าฝนนี่เด็กเดินมาโรงเรียนนี่น้ำไหล น้ำไหลเนาะเป็นโศกเขาก็มาทำให้เรียบร้อยหมด โรงเรียนเราก็เลยเปลี่ยนจากสนามไม่ดี ถนนไม่ดี เสาธงอะไรอะไรก็เปลี่ยนใหม่ มาในยุคนั้น แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ทำเลย ไม่ทำผ้าป่าเลย เพราะในความคิดคิดว่า อุ๊ย เราไม่มีเจ้าภาพแล้ว มาทำมันก็คงจะไม่ ก็ลำบาก ก็เลยว่า เออ เราก็มีสถานที่ที่ดีอยู่ เราก็ถมที่ไว้นานแล้ว เราควรจะมาทำโรงอาหารให้มันแล้วเสร็จเป็นรูปแบบที่ดี มีที่วางอาหาร มีซิงค์ มีที่เก็บอุปกรณ์อะไรให้มันดูดีเหมือนโรงเรียนที่เขาทำมาก่อนหน้านั้น เหมือนโรงเรียนมัธยม แต่ของเราก็แบบว่าย่อลงให้มันเล็กๆ เหมาะสมกับโรงเรียนประถม แต่เราจะทำรูปแบบเหมือนที่มัธยมเขาทำนะคะ แต่ว่าถ้าได้เงินเยอะ เราก็จะทำฝ้าเพดาน ติดพัดลมให้มันเย็น แล้วก็มีเวทีเล็กๆ เวลาเด็กนั่งทานอาหาร เด็กคนไหนเขามีพรสวรรค์ในเรื่องของการร้องเพลงคาราโอเกะ ก็ให้เด็กเขาขึ้นไปโชว์ความสามารถในช่วงเที่ยง ทานอาหารชั่วโมงนึงอ่ะ เขาก็ไปร้องได้ มันก็จะได้ฝึกทักษะของเด็กด้วย เวลามีผู้ปกครองเรา มีศิษย์เก่าเรามาบริจาคอาหาร ก็จะได้มีเวทีให้ไปยืนในโรงอาหาร เหมือนอย่างคุณประวิทย์นี่ พี่สาวคือคุณหงทองพี่สาวเลยเนาะ เออ น้องสาวนี่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยเพิ่งมาบริจาคอาหารกลางวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็คือมายืนก็มายืนอย่างเงี้ย ไม่มีเวทีให้เขาได้ดูดี เดี๋ยวประชุมเสร็จดิฉันจะพาทุกท่านไปเดินชมโรงอาหาร ว่า เออ เรามีโครงการจะทำแบบไหนอะไรยังไงเนาะ เออ ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณคนแรกเลย ศิษย์เก่าคนแรกที่มาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้สาวภารโรงนะคะ คุณนินแข็งแรงค่ะ อันนี้แฟนคลับ ผอ. เอ็มออน ขอบคุณน้องรุ่งรัตน์แสนจันทร์ ขอบคุณน้องกิ่งแก้วแสนจันทร์ ขอบคุณคุณธานินทร์โคตรสะขึง อันนี้ก็เป็นญาติของเรา คะ สถาพรเหรอ เอ้า โอ้ย ขอโทษทีนะคะเด้อ สถาพร สถาพร อันนี้เป็นญาติเด้นี่ ญาติเด้นี่ ญาติโรงเรียนบ้านโนนศรีเด้ เดี๋ยวเอิ้นชื่อก็บ่ถืก <laughs> แม่ครัวนะไง แล้วก็คุณพี่คำเยือน พี่กุลศรี อันนี้ก็เป็นกำลังหลักมาตลอด เป็นกำลังใจให้กับทางโรงเรียนลูกหลานมาโดยตลอด ลูกสาวก็เพิ่งมาบริจาคอาหารกลางวัน มาบริจาคเงินทุนเหมือนกันนะคะ ขอบคุณคุณระเบียบ แข็งแรง อันนี้เป็นกรรมการสถานศึกษาตลอด สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ศิษย์เก่า
โอ้ มันมาได้ ได้
แล้วก็ขอบคุณคุณทองศรี นี่เมื่อวานนี้ก็ให้ผักมาไปปลูกแล้วนะ พี่คุณศรีนะคะ ผู้นำชุมชนเป็นแบบอย่าง เมื่อวานนี้ก็ไปขอความร่วมมือไปนิมนต์พระ ผู้ใหญ่ฟ้า นรินทร์ แข็งแรงค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 นะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ ผอ. ตลอด ดูแลกันมาตั้งแต่ปี 50 นู่นเลยนะคะ ขาดกันไม่ได้เลย ขอบคุณคุณประวิตร คุณมกค่ะ คุณเท่านะคะ อันนี้ก็ช่วยเหลือโรงเรียนมาโดยตลอด 10 ปีที่แล้วก็มา อะไรนะ อยากทำสนามเด็กเล่นเนาะ มาที่ผมที่คุณอะไรให้นะคะ ขอบคุณคุณวาสนา แข็งแรงค่ะ ตั้งแต่ อันนี้หาย ขอบคุณตาเถย ตาเถย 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 แสงจันทร์ ตาเถยนี่เป็นน้อง ตาใจดีมากเลย แล้วก็ขอบคุณ
อันนี้วิธีเกียรติ
วิธีเกียรติ ลูกศิษย์ลูกหาโบ๊ทนะ น้องโบ๊ท
น้องเบน น้องเบน
เบน เบน
น้องเบน
เออ โบ๊ทเนาะ คุณยายวันดี เยาวโนภาสค่ะ อันนี้เป็นผู้ช่วย ผอ. นะคะ เป็นคุณครูคนหนึ่งของโรงเรียนบ้านโนนศรี ดูแลกันทุกวัน ผู้ช่วยดีมากเลยนะคะ ที่ได้ประธานรุ่นมาวันนี้ ก็ได้รับการสกรีนรอบแรกจากคุณยายวันดี คุณยายวันดีจะสกรีนรายชื่อออกมาเปิดทะเบียนนักเรียน คุณยายวันดีได้จับทะเบียนโรงเรียนแล้วนะ ทะเบียนโรงเรียนเลข 1 นี่ เอาให้ทายเนาะ หมายเลข 1 ของโรงเรียนบ้านโนนศรีนี่ ให้ทายถือว่าเป็นใคร คนแรกเลยอยู่ในทะเบียนนักเรียนของโรงเรียนเรา
ผอ. บอกว่าเมียผู้ใหญ่อะไรนะ นายกบอกว่า
บ่ บ่ บ่
เห็นปะ
บ่
ทุกคนทายไม่ถูกเลย หมายเลข 1 ที่เขาลงในทะเบียนโรงเรียนบ้านโนนศรี โรงเรียนบ้านโนนศรีตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2513 นักเรียนคนแรกหมายเลข 1 ทะเบียนเลข 1 คือนายสงฆ์บ่
นายสงฆ์ แข็งแรง
นายสงฆ์ แข็งแรง แสนจันทร์บอก
แสนจันทร์ แม่หันสงฆ์
คนแรกเด้นะ คนแรกเด้นี่
อ๋อ ลูกอ่างนะ
เลยค่ะ ฝากให้ประธานรุ่นนี่ เราสกรีนมาแล้วว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี้ล้วนแต่เป็นผู้นำ ล้วนแต่เป็นผู้กว้างขวาง สามารถที่จะแบบว่าประสานงานตุ้มโฮมเพื่อนร่วมรุ่นได้ สามารถที่จะแบบว่า ยังไงอะ ชวนเขามาได้ ชวนเขาให้ร่วมทำบุญผ้าป่า บอกบุญเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้มีศักยภาพ เราเล็งเห็นแล้ว ก็เลยคัดเลือก ต้องขอบคุณคนสกรีนรอบสอง คนสกรีนรอบสองคือท่าน สท. นะคะ ท่าน สท. จุฑาทิพย์นี่แหละเป็นคนสกรีนให้ ไม่ได้ขอร้องนะ มีน้ำใจมากเลย นี่ชื่นชมมากเลย อาสาไง คือ ผอ.อมรนี่ด้วยความว่าเป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็น สท. นี่ เราก็เกรงใจ เราก็ไม่กล้าใช้เพื่อนเนาะ ก็ให้เกียรติ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยอาสาทำให้เลย อันนี้ดิฉันชื่นชมมาก ผู้นำชุมชนบ้านเราดีนะ โดยเฉพาะนี่แหละ ท่าน สท. สท. คนที่ไม่มาก็ดีเด้อ สท. เป้านี่ โอ้โห ดูแลแขกให้อย่างดี เวลามีงานมีการ วางใจได้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณ อันนี้คือที่ไปที่มาว่าปีนี้เรากำหนดด้วยประชุมครั้งก่อน กับผู้นำชุมชนกับคณะกรรมการสถานศึกษานี่ ซึ่งมีพระด้วย มีท่านเสี่ยสาย คือท่านพินิจ เจริญสุขนี่เป็นประธานโรงเรียนเรา ท่านก็มาร่วมประชุมมาเป็นประธานในการประชุม ก็เลยกำหนดวันที่จะจัดทำผ้าป่านี่คือวันที่ 28 มีนา เป็นวันดีวันพฤหัสใช่ไหมอุ๋ย เป็นวันพฤหัส แล้วก็เป็นวันที่โรงเรียนจะปิดเทอมพอดี 28 มีนา 29 วันศุกร์ มันแบบว่าใจลุ่มๆ อยู่นะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ส่งสิสุดอยู่ บัดทีนี้ก็พอมาประชุมปุ๊บก็ได้รับน้ำใจนะคะ ได้รับน้ำใจที่ดีจากท่านประธานพินิจเลย วันนั้นน่ะท่านจกเงินให้ 5,000 จกเงินให้ 5,000 แล้วก็ไปเลี้ยงข้าวบ้านน้ำแตอีก เลี้ยงข้าวคณะที่มาประชุม จกเงินให้ 5,000 นี่บอกว่าให้ไปทำใบฎีกา ให้ไปทำฎีกามา ฎีกาผ้าป่า ท่านลงทุนให้เลย โอ้ ชื่นชมมากเลย แบบตกใจด้วย ดีใจด้วยสารพัดอย่าง ดีใจยังไม่พอ ตรงนั้นยังไม่พอ ท่านประกาศใส่ไมค์เลยว่า อัน 150 เมตรนี่ ท่านนี่ทำให้เลยคนเดียวนี่ ทุกอย่างลงทุนทุกอย่างให้เลย ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยเหลืออยู่ 75 เมตร เอาตีว่า 80 เมตร 80 เมตร มันเป็นล็อกๆ มันเป็นล็อกๆ พรท่านมาประเมินค่าให้แล้ว มูลค่า 2,500 บาท ก็ ผอ.อมรบริจาค 2,500 บาท ก็เขียนชื่อ ผอ. ลงไปในล็อกนั้นเลย มันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียม คือแบบว่าจะอยู่นานทนทานไปตลอด ท่านเสี่ยสายท่านก็จองข้างหน้า ท่านอยากมีชื่อของท่านไว้เลย ครึ่งหนึ่งเลย ทีนี้ที่เหลือก็ตอนนี้ก็คุณครูของเราก็จองมา คนละล็อก คนละล็อกแล้วนะคะ ก็ได้เก้าล็อกนะคะ ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ว่า ถ้าใครที่แบบว่าอยากทำบุญกับทางโรงเรียนโดยการทำรั้ว แล้วก็อยากจะมีชื่อติดไว้ที่ข้างรั้วโรงเรียน ไว้เป็นอนุสรณ์ก็คือหนึ่งล็อก 2,500 บาทนะคะ ตามนี้ อันนี้ก็ฝากเนาะ ท่าน สท. วันนั้นก็คุยกันนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่อยากทำตรงนั้นก็คือ ก็ทำบุญเป็นเงินสด ก็เราก็เอามาทำแต่หลายคนต่อหนึ่งล็อกอย่างเงี้ยนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอามาทำ มันไปถึงไหนก็ทำถึงนั้นนะคะ อันนี้ก็พูดไม่ถูก อธิบายไม่ถูก แต่คิดว่าคงเข้าใจนะคะ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สอง โรงอาหาร คุณครูก็จะมีอาหารกลางไว้สามอย่าง จะเป็นแบบน้ำ เป็นประเภทต้ม แล้วก็เป็นประเภททอด แล้วก็เป็นประเภทผัด อันนี้ก็คือจะทำไว้เลยเป็นกองกลางนะคะ เสร็จแล้วมีคนจองโรงทานแล้ว ตอนนี้เก้าโรงทาน โรงทานก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้ม โรงทานแต่ละโรงทานเลย 11 ชุด เพราะว่าแต่ละโรงทานต้องถวายพระ 11 รูป ในวันนั้นเรานิมนต์พระแล้ว 11 รูปนะคะ ก็เตรียมมา อย่างสมพออยมอนี่เขาลอดช่องออสเตรเลียเด้ พออยมอนี่จองโรงทานเหมือนกัน จะให้ลูกมาทำลอดช่องออสเตรเลีย เราก็จะจัดเซตไว้เลย 11 เซต ให้พระถวายเพลเรียบร้อย แล้วก็แถวนี้จะเป็นโต๊ะนี่ เป็นโต๊ะจีน เราก็จะเอามาจากวัดนั่นแหละ โต๊ะจีนเอามาจากวัดตั้งเรียงให้เต็มพื้นที่เลย ลอดช่องเราก็จะไปวางรออยู่ที่โต๊ะแล้ว คุณครูราตรีนี่บอกว่าจะเอาอะไรนะ คุณครูราตรี กะสิบ่ได้มีเวลาเสิร์ฟแล้ว ครูกะสิเบิ่งเด็กน้อยแน่ เบิ่งพระแน่ นั่นนี่แน่ บ่ล่ะ ครูบางคนก็จะสอยดาว ลืมบอกมีสอยดาวอีกเด้ นี่คือรูปแบบ ทีนี้โรงทานนี่ก็ยังเปิดรับอยู่ ถ้าใครที่แบบว่าอยากทำบุญอะไรเงี้ย ทีนี้มันมีคนมาถามอีกเด้ เมื่อเช้านี่มีคนมาถามว่า อุ้ย เราไม่อยากทำโรงทาน ไม่อยากทำเยอะๆ อ้าว ข้อยมีซุปหน่อไม้ ใส่หนังหมูนี่ ข้อยอยากเอาไปถวายพระหม้อหนึ่งนี่ได้บ่ ได้ เอามาเลย สามารถตักเอง อิหยังเอง จังซี่น่ะ ถือว่าเป็นงานของเจ้าของ อันนี้ศิษย์เก่าก็ถามมา อ้าว มาถามมาอีก เอา ไม่อยากทำ ไม่มีเวลาทำ ทำไม่อร่อย แต่ว่ามีอุปกรณ์ มีวัตถุดิบ เอามา บักอื้อ บักฮุ่ง ไข่ ผู้ใดเลี้ยงไก่ เอามา แล้วก็เอามาทำ อย่างเงี้ย คือแบบว่าโฮมหมดทุกอย่างเป็นบุญเลยนะ อันนี้เรื่องอาหารนะคะเนาะ ทีนี้ถ้าศิษย์เก่าเรามีอะไรเสริมก็เสริม เรื่องอะไรอีก ผอ. จะพูดตะกี้ อ้าว เรื่องสอยดาว สอยดาวนี่เห็นไหมคะนี่ จะเป็นสอยดาว ผ้าห่มแพรขาวม้า ผู้ใดเอามา เดี๋ยวนี้คุณครูบริจาค คุณครูบริจาคแล้ว เรารับแล้ว เรารับสอยดาวแล้ว เรารับอุปกรณ์ที่จะทำสอยดาว มาม่า สบู่ สอยดาว 20 บาทเนาะ สอยดาว 20 บาท ผ้าห่ม อะไรก็แล้วแต่เล็กน้อย คือ 20 บาทหมด ก็แล้วแต่ดวงของใครของมันเนาะ จะอยู่บริเวณนี้ ใครมาถึงก็มาสอยดาว มาตักปลาบ่ยาย ตักปลาบ่ อันนี้ก็อีกวันนี้นี่ เผื่อว่า ผอ. เดี๋ยวเผื่อว่ามีคนรู้จักเนาะ ท่าน สท. แบบว่าร้านค้า อย่างเช่นเรารู้จักก็ต้องมาจับไมค์ยืนจังซั่นล่ะนะ ศิษย์เก่ารุ่นใด มีมาจักคนมื้อนี้ มีมาห้าคน มีไผแหน่ก็รายงานโตเด้ จั่งสิถ่ายรูปกับ ผอ. มอบต้นผ้าป่าเด้ ทุกคนต้องมารายงานโต ผอ. สิได้ถ่ายรูปเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่นไว้ เป็นประวัติศาสตร์เด้ มันสิเป็นจังซั่น ต้องแห่เข้ามามามอบ หลังจากนั้นเราก็จะมีพิธีพระ พิธีพระ ถวายเพลพระ ถวายผ้าป่า เสร็จเรียบร้อย บาดนี้เป็นเรื่องของโยมเด้ บาดนี้เป็นเรื่องของศิษย์เก่า เพราะว่ารถ เขาเรียกว่าอะไร รถแห่เขานำเฮามาแล้ว เขาจอดถ่าเฮาอยู่แล้ว รถแห่น่ะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับรถแห่กะซ่าง บาดนี้เวทีเขาก็สิตั้งไว้ใต้ฮ่มบักโหดคานั่น เวทีเขาก็สิหันหน้ามานี่ล่ะ ตั้งไว้นี่ฮ่มๆ นั่น ก็แล้วแต่สิเฮ็ดกับเขา ผู้ใดอยากไปร้องเพลง ผู้ใดอยากเต้น อยากหยังกะซ่าง สิหางโครงหางเครื่องมากะเรื่องของเขา มันจะขึ้นชื่อว่าเป็นผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านโนนศรีได้ผู้ใหญ่บ้าน แล้วเวียกเฮาเรียบร้อยแล้ว บาดนี้มาประชุมกันอีกเด้ ศิษย์เก่ามาประชุมกันอีกว่า เฮ้ย ได้เงินผ้าป่าเท่านี้ มันสิอยู่ในบัญชีเลย บ่มีผู้ใดเอาออกมาได้จนกว่าสิตกลงกัน อันนี้ขอให้สบายใจได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดผ้าป่าแล้วเงินเข้า ผอ. บ่ โอ้ย สิเกษียณแล้วเอาไปใช้อยู่เฮือนเสย บ่แม่นเด้ มีบางคนที่ไม่ต้องอายุเยอะ แต่เขาประสบความสำเร็จ เขาอยากมา เขาได้ยินข่าว ก็เชิญมาเลยเด้อ เบนเด้อ ก็ให้เขามาเพื่อนรุ่นน้องเรา โอ้ มีฮอด 43 ไง เบนนี่รุ่นที่ 30 เกิด 39 แต่ว่าเชิญถึงปี 43 ก็มีรุ่นน้องเบนด้วย แม่น
ค่ะ นี่คือการไปประชุมผ้าป่าศิษย์เก่าคืนสู่เหย้านะคะ ผ้าป่าเพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนกับน้องๆ ต่อไปค่ะ นี่คืออาจมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยตามความเหมาะสมนะคะ ค่ะ ติดตามมาชมกันใหม่ได้ในโอกาสต่อไปค่ะ